สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ต้อนรับปีใหม่กับจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลงและพลิกวิกฤตสร้างความสำเร็จ โดยการโคจรของดวงดาวสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเริ่มต้นศักราชใหม่เท่านั้น แต่คือการประกาศถึงการเปลี่ยนแปลงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอย่างแท้จริง เปรียบเสมือนกระดานสปริงบอร์ดที่จะส่งพลังของคุณไปตลอดทั้งปี โดยมีจังหวะที่ผสมผสานกันระหว่างความสนุกสนานในช่วงต้นเดือน ตามมาด้วยบททดสอบและความท้าทายที่เข้มข้น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความเติบโตและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นการวางแผนอย่างรอบคอบและการลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งจะทำให้คุณพลิกทุกความท้าทายให้กลายเป็นชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจ ช่วงเดือนมกราคมครึ่งเดือนแรก พลังแห่งการเริ่มต้นและความสนุกสนาน บรรยากาศในช่วงก่อนกลางเดือนจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความบันเทิง เป็นช่วงเวลาที่พลังงานของคุณจะถูกกระตุ้นให้อยากที่จะริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ โดยอิทธิพลของกลุ่มดาวที่โคจรในเรือนปุตตะ ซึ่งหมายถึงการเริ่มต้น ความสุขและบุตรบริวาร ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังจะเข้าสู่โหมดจัดการปัญหาและสร้างผลงาน หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไป บรรยากาศจะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดของการแก้ปัญหา และการจัดการอุปสรรคอย่างเต็มรูปแบบ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย ต้องใช้ความอดทนสูงกว่าปกติในการจัดการกับภารกิจต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา เนื่องจากกลุ่มดาวสำคัญไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ จะโคจรเข้าสู่ภพอริ ซึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้ว การรวมตัวในตำแหน่งนี้ถือเป็นปัสสาวะอุดมเกณฑ์ อันหมายถึงความสมบูรณ์พร้อม และศักยภาพอันแข็งแกร่งในการจัดการปัญหา ซึ่งทำให้คุณสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี แต่มีข้อควรระวังก็คือ อย่าโลดโผนหรือวู่วามจนเกินพอดี เพราะการตัดสินใจที่ขาดความยับยั้งชั่งคิด อาจจะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลังได้ค่ะ ส่วนสถานการณ์ทางการเงินก่อนวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เป็นช่วงเวลาที่มีแนวโน้มทางการเงินที่ดีเยี่ยม มีโอกาสในเรื่องของรายได้เสริม หรือได้รับเงินทุนจากผู้อื่นนำมาเริ่มต้นธุรกิจ นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการทำกำไรจากการเทรดหุ้นหรือลงทุนอีกด้วย หลังจากวันที่ สิบเอ็ด มกราคม การเงินของคุณอาจจะมีความสะดุดติดขัด เนื่องจากดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเข้าสู่ภพอริ เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการหนี้สิน ภาษี หรือค่าเช่าต่างๆ อย่างไรก็ตาม แม้ตำแหน่งของดาวพุธจะบ่งชี้ถึงอุปสรรคทางการเงิน แต่การที่ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรเข้ามาในเรือนเดียวกัน และมอบพลังอุดมเกณฑ์ อันแข็งแกร่งให้แก่คุณ สิ่งนี้ทำให้คุณมีความสามารถเป็นเลิศในการบริหารและแก้ไขปัญหาการเงินที่ซับซ้อน ส่งผลให้การจัดการในเรื่องของสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ หรือการรีไฟแนนซ์ ซึ่งเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเป็นพิเศษ แต่หลังจากวันที่ สามสิบ มกราคม การเงินของคุณจะเริ่มกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วน ส่วนในเรื่องของโชคลาภในเดือนนี้ก่อนวันที่ สิบเอ็ด มกราคม นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับโชคลาภ โดยโชคมีแนวโน้มที่จะได้มาจากลูกหลาน บริวาร หรือจากการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ส่วนช่วงกลางเดือนไปจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคม โชคลาภของคุณจะมีมาในรูปของทุกขลาภ ซึ่งหมายถึงความสำเร็จหรือลาภผลที่ได้มาจากการที่จะต้องลำบากหรือว่าผ่านอุปสรรคไปก่อน เช่น การสอบผ่าน การชนะการแข่งขัน หรือการแก้ไขปัญหาสำคัญได้สำเร็จ ส่วนในเรื่องการงานของเดือนนี้นะคะ ก่อนวันที่ สิบห้า มกราคม คุณมีโอกาสสูงที่จะได้รับงานใหญ่หรือโปรเจกต์สำคัญ แม้ว่าจะเป็นงานระยะสั้น แต่ก็จะเป็นงานที่มีอิทธิพล และช่วยสร้างโปรไฟล์ของคุณในระยะยาว แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานจะเริ่มปรากฏชัดขึ้น ทำให้คุณจะต้องเข้ามาจัดการและแก้ไขปัญหา อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งของดวงดาวในเวลานี้มีความเข้มแข็งเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งเทวีโชค และดาวพระอังคารได้ตำแหน่งมหาอุดในเรือนอริ ซึ่งจะเป็นเครื่องยืนยันว่าคุณเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ มีศักยภาพเต็มเปี่ยม ที่จะจัดการปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ เปรียบดังคำที่ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ที่สถานการณ์จะบีบคั้นให้คุณต้องแสดงความสามารถในการแก้ปัญหา และความสำเร็จนั้นจะนำมาซึ่งการยอมรับนับถือ ซึ่งคุณต้องใช้ความสงบนิ่ง และสติปัญญาในการแก้ปัญหา จึงจะนำไปสู่การได้รับการยกย่องและชื่อเสียงค่ะ นอกจากนี้ในช่วงของปลายเดือน คุณต้องระวังความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับคู่สัญญา หรือว่าหุ้นส่วน โดยมีสาเหตุมาจากเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่ไม่สอดคล้องกัน ความตึงเครียดจากภารกิจการงานและการเงิน อาจจะส่งผลมาในเรื่องของความรักได้ ซึ่งในเรื่องของความรักในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีแรงกดดันพอสมควรค่ะ ทั้งในอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่ส่งผลในระยะยาว และความเครียดที่สะสมมาจากในเรื่องงานและเรื่องเงิน สำหรับคนมีคู่ช่วงเวลานี้จะเป็นบททดสอบความอดทนของคุณอย่างแท้จริง บรรยากาศความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียด เนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเสาร์ซึ่งยังเล็งลัคนาทำให้ปัญหาเก่าๆที่เคยมีวนเวียนมากลับมาอีกครั้ง ความเครียดจากเรื่องเงินและงานในช่วงครึ่งเดือนหลัง สามารถส่งผลกระทบต่อเนื่อง ทำให้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายกว่าปกติ พึงระวังไว้ว่านี่เป็นเพียงอิทธิพลของดวงดาวที่ผ่านมาและผ่านไป จงใช้ความเข้าอกเข้าใจและความประนีประนอมกันอย่างมีสติ เพื่อปกป้องความปรองดองและความสัมพันธ์ของคุณค่ะ สำหรับคนโสดนะคะเดือนมกราคมยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเอื้ออำนวยต่อการเริ่มต้นหรือสานสัมพันธ์ใหม่ๆขอแนะนำให้พักเรื่องความรักไว้ก่อนค่ะและหันมาทุ่มเทสมาธิให้กับการจัดการชีวิตในด้านอื่นๆที่มีความท้าทายรออยู่ โดยสรุปหัวใจสำคัญของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแม้จะมีบททดสอบเข้ามาจากหลายทิศทางโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือน แต่ด้วยตำแหน่งดวงดาวที่เกื้อหนุนกันอย่างแข็งแกร่งคุณมีพลังและความสามารถเต็มเปี่ยวที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรคและสร้างสรรค์ความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจประสบการณ์ของคุณในเดือนนี้เปรียบเสมือนนักกีฬาที่กำลังวิ่งข้ามเครื่องกีดขวางแม้จะต้องใช้พลังงานและความพยายามมากกว่าปกติในแต่ละก้าวแต่ทุกอุปสรรคที่ข้ามผ่านพ้นไปนั้นจะกลายเป็นความแข็งแกร่งและนำคุณเข้าเส้นชัยแห่งความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะการทำนายเป็นเพียงการทำนายกว้างๆนะคะซึ่งความแม่นยำก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ